ประเทศไทยของเรา ปีนี้เป็นเจ้าภาพการประชุม APEC นะครับ ซึ่งในการประชุม APEC เนี่ยเขาก็จะมีการประชุมหลายระดับนะ ไม่ว่าจะเป็นสุดยอดผู้นำซึ่งจะจัดขึ้นช่วงปลายปี มีการประชุมรัฐมนตรี APEC รัฐมนตรีด้านการค้า รัฐมนตรีด้านการคลัง รัฐมนตรีด้านต่างๆ รวมถึงประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านต่างๆ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตลอดทั้งปีเนี่ยจะมีการประชุมนะคณะทำงานด้านต่างๆ เป็นความร่วมมือในส่วนของ APEC และสัปดาห์นี้ครับเราก็เป็นเจ้าภาพในการประชุม APEC ด้านการท่องเที่ยว 14-20 สิงหาคมแหมสอดรับกับช่วงนี้พอดีเลย หลังจากที่ผ่อนคลายมาตรการต่างๆ โควิดคลี่คลาย ประเทศก็พยายามที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวมากขึ้น ประจวบเหมาะกับที่เราเป็นเจ้าภาพในการประชุม APEC ด้านการท่องเที่ยวพอดีครับท่านผู้ชมครับ แต่ก่อนอื่นนะเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านนะก็อาจจะถ้าไม่ได้ติดตามเนี่ยอาจจะไม่ทราบเอ๊ะ APEC คืออะไร APEC เนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกใหญ่โตมากเลย ใน APEC นั้นจะมีอยู่ 21 เขตเศรษฐกิจ 20 ประเทศกับอีก 1 เขตเศรษฐกิจ ประชากรรวมกันใน APEC เนี่ย 2,900 ล้านคน ประมาณ 1 ใน 3 ว่างั้นเถอะ ประชากรทั่วโลกณปัจจุบันมีประมาณ 7,000 กว่าล้านคนนะ อยู่ใน APEC เนี่ยซะ 2,900 ล้านคน GDP 1,700 ล้านล้านบาท กึ่งหนึ่งของโลกอยู่ในพื้นที่ APEC สหรัฐ รัสเซีย จีน เกาหลี ญี่ปุ่น และประเทศในอาเซียนเนี่ยก็อยู่ใน APEC หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่านะครับเป็นความร่วมมือขนาดใหญ่ระดับโลกเลยว่างั้นเถอะนะครับและที่สำคัญเขาก็จะสลับกันเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมนะแต่ละปีเนี่ยปีนี้ไทยฮะเป็นเจ้าภาพนะครับภายใต้นี่แหละครับคอนเซปต์คือ Open Connect Balance นะครับเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องโควิด -19 การประชุมสุดยอดอะไรต่างๆเนี่ยแหมก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแต่ละประเทศการที่จะเดินทางออกไปนะครับการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวก็มีปัญหาเพราะโควิด 2 ปีท่านผู้ชม แต่ตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายก็เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์นะครับเดินทางมาประชุมกัน และเชื่อมโยงกันผ่านระบบดิจิตอลผ่านระบบออนไลน์นะณปัจจุบันก็อย่างที่เห็นแล้วครับ การค้าการลงทุนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปเห็นหน้ากัน การเปิดร้านค้าขายก็ไม่ต้องไปนะครับเช่าอาคารคูหาอะไรแล้วนะผ่านโลกโซเชียลผ่านออนไลน์ใช้ระบบดิจิตอลก็สามารถเชื่อมโยงถึงกันได้ และสู่สมดุล balance นะครับไม่ใช่ว่ามาจับมือกันเชื่อมโยงการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวหวังแต่กำไรเพียงอย่างเดียวเขาบอกไม่ได้นะต้องเน้นสู่สมดุลนะครับชุมชน ธรรมชาติ วิถีชีวิต ก็ต้องเดินหน้าควบคู่กันไปกับการค้าการลงทุน และในโอกาสที่ไทยเป็นเจ้าภาพเราก็จะนำเสนอโมเดล BCG โมเดลเศรษฐกิจเพื่อความยั่งยืนนะครับ B ก็ Bio เศรษฐกิจชีวภาพนะครับ C ก็ Circular เศรษฐกิจหมุนเวียน G ก็ นะครับ Green เศรษฐกิจสีเขียวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งตอนนี้มันเป็นเทรนด์อยู่ เราก็เน้นด้านนี้อยู่ นอกจากนี้ในช่วงปลายปี 18-19 พฤศจิกาก็จะเป็นการประชุมสุดยอดผู้นำ APEC จาก 21 เขตเศรษฐกิจนี่แหละครับ ก็จะมาร่วมประชุมกันที่กรุงเทพมหานคร เราก็จะได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ตอนนี้เขาเริ่มมีการนะครับดูพื้นที่ว่ามาประชุมแล้วแน่นอน มันก็จะมีไฮไลท์ต่างๆนะ มันจะเป็นนะเสื้อผ้าที่ผู้นำจะใส่จุดที่จะไปเที่ยวอะไรก็ว่าไปของฝากนะครับเบรกในการระหว่างประชุมนี่นะครับแน่นอนเราต้องใส่อัตลักษณ์เสน่ห์ความเป็นไทยลงไปแน่นะครับนี่แหละครับและในช่วงสัปดาห์นี้ประจวบเหมาะเป็นอย่างยิ่ง เพราะเราก็เป็นเจ้าภาพในการประชุม APEC ด้านการท่องเที่ยวนะครับรัฐมนตรีตัวแทนหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวของ APEC ก็มาประชุมกัน ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการท่องเที่ยวของโลกเนี่ยได้รับผลกระทบจากโควิดกันไปแทบจะทั้งนั้นแหละนะครับโดยว่าประเทศที่เป็นประเทศที่เน้นนะครับนำเงินจากการท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยแต่ละปีนี่เราก็มีนักท่องเที่ยวมาเนี่ย30-40 ล้านคนเม็ดเงิน 3 ล้านล้านบาทโควิดนี่ก็หายไปเลยทั่วโลกก็เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายมาประชุมกันในช่วงสัปดาห์นี้นะครับภายใต้แนวคิดคือ regenerative tourism การท่องเที่ยวฟื้นฟู สร้างอย่างยั่งยืน ในช่วงนี้ฮะพอโควิดคลี่คลายการท่องเที่ยวเริ่มกลับมาบูมแต่ไม่ใช่หมายความผู้ประกอบการท่องเที่ยวประเทศต่างๆเน้นเอานักท่องเที่ยวมาอย่างเดียวเลยโอ้โหมากันมันอั้นไง <laughs> ก่อนหน้านี้โควิดไม่ได้เที่ยว นะครับพอโควิดคลี่คลายประเทศเปิดรับมากขึ้นนักท่องเที่ยวมามากขึ้นแต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับต้องดูแลเรื่องวิถีชีวิตชุมชนสิ่งแวดล้อมด้วยจะได้ยั่งยืนที่เขาประชุมกันเขาเน้นการเที่ยวแบบองค์รวมอย่างที่บอกครับไม่ได้หวังเพียงกำไรรายได้เพียงอย่างเดียวนะต้องดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย นะครับนักเที่ยวมามากขึ้นแต่สิ่งแวดล้อมก็ต้องไม่ถูกทำลายครับถ้านักเที่ยวมากันเยอะแต่สิ่งแวดล้อมก็ได้รับการดูแลควบคู่กันไปการเที่ยวมันก็จะยั่งยืนแต่ถ้านักเที่ยวมากันมากสิ่งแวดล้อมถูกทำลายนะครับสุดท้ายนักเที่ยวก็ไม่มามันก็ไม่ใช่การเที่ยวที่ยั่งยืนเน้นเรื่องวัฒนธรรมด้วยนี่มาท่องเที่ยววัฒนธรรมชาติต่างๆใน APEC นี่มันก็วัฒนธรรมที่หลากหลายประเทศไทยเราก็เช่นเดียวกันเราก็มีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นจุดขายมากมายที่ชาติอื่นไม่มีแต่ละชาติก็จะมีเสน่ห์ของแต่ละชาติมีอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันวิถีชุมชนเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนเราก็อยากจะไปดูวิถีชีวิตชุมชนถนนคนเดินอาหารพื้นบ้านอะไรต่างๆเหล่านี้ ไม่ต้องไปปรุงแต่งบางที่พอไปนะพอมีนักเที่ยวเยอะๆชาวยุโรปมามากไปแต่งร้านแต่งอะไรเนี่ยเป็นสไตล์ยุโรปไปเลยทั้งๆอยู่ในประเทศไทยเงี้ยโอ้โหเขามาก็มันก็ไม่ใช่เพราะเขาก็มาจากยุโรปอยู่แล้วนี่เพราะฉะนั้นเขาอยากดูอะไรที่มันเป็นวิถีชุมชนจริงๆรวมถึงอย่างที่บอกครับพูดคุยด้านการเที่ยวแล้วก็เน้นเรื่องของโมเดล BCG ด้วยท่องเที่ยวนะครับเรื่องชีวภาพ นะครับ เรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ เรื่องเศรษฐกิจสีเขียวต่างๆเนี่ยคือท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่ไปสร้างมลพิษต่างๆ พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวก็ประจวบเหมาะพอดีนะครับ เป็นเจ้าภาพในการประชุม APEC ด้านการท่องเที่ยวด้วย ประเทศก็เปิดรับนักท่องเที่ยวมากขึ้น ภาครัฐก็ยังคงตั้งเป้าครับ ปีนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะรวมกันแล้วประมาณ 10 ล้านคน สร้างรายได้ 1.5 ล้านล้านบาท หลายคนบอกเอ๊ะมันเยอะมากน้อยแค่ไหนก็ต้องบอกนะก่อนที่โควิดจะระบาดเนี่ยนักเที่ยวตรงนี้ของประเทศไทยเนี่ยประมาณ 30-40 ล้านคนนะเม็ดเงินตรงนี้ก็ประมาณ 3 ล้านล้านบาท หายไปครึ่งหนึ่งแต่ก็ยังดีถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีขึ้น ภาครัฐนี่ตั้งเป้าว่าปีนี้จนถึงปีหน้านี่แหละครับ Visit Thailand Year ปีส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย และที่สำคัญภาครัฐบอกว่าสิ่งสำคัญก็คือเรื่องกิจกรรมที่จะมีการไปโรดโชว์นะครับตามเมืองต่างๆเพื่อเปิดตลาดใหม่ๆด้วย อย่างตอนนี้ถ้าใครติดตามข่าวคงจะทราบนะว่านักเที่ยวที่เข้ามาไทยมากสุดเนี่ยเป็นอินเดียรองลงไปเนี่ยเป็นสิงคโปร์มาเลเซียเนี่ยนี่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อินเดียนี่หลายคนอาจจะสงสัยก็เลยได้มีโอกาสไปสอบถามท่านนายกเมืองพัทยา ก็บอกจริงๆแล้วนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเนี่ยก็เข้ามาในประเทศไทยไม่น้อยอยู่แล้วในแต่ละปีก่อนที่โควิดจะระบาดเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาไทยมากสุดนะที่พัทยาเนี่ยก็จะเป็นจีนรองลงมาเป็นรัสเซีย แล้วก็เป็นอินเดียนี่แหละท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเขาเข้ามาเยอะอยู่แล้วนะครับเป็นอันดับ 3 แต่พอช่วงนี้โควิดระบาดจีนเขายัง zero COVID เขายังไม่ปล่อยชาวจีนออกมาเที่ยวเพราะงั้นจีนนี่หมดไปหายไปเลยรัสเซียตอนนี้ก็มีเหตุความขัดแย้งอะไรอยู่เขาก็ไม่ได้ออกมาเที่ยวเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจีนกับรัสเซียหายไปแต่อินเดียนี่ยังมาเที่ยวเหมือนเดิมมันก็เลยดูว่าตัวเลขของอินเดียนี่จะเยอะ แต่จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเขาก็มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยมากแบบนี้อยู่โดยตลอดอยู่แล้ว คนจีนที่มาเที่ยวไทยในปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาบอกว่าก็จะเป็นคนจีนที่อยู่ตามประเทศอื่นๆไม่ได้มาจากเมืองจีนนะครับนอกจากนี้ช่วงปลายปีอย่างที่บอกครับมีการประชุมสุดยอดผู้นำ APEC เนี่ย 89 พฤศจิกายน จะมีผู้นำมาจาก 21 ชาติเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีกองทัพนะครับเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลนะครับ มีคณะเรียกของสื่อมวลชนเนี่ยโอ้โหหลั่งไหลกันมาในประเทศไทยที่กรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่ามีกิจกรรมโรดโชว์เปิดตลาดใหม่ๆ มีการประชุม APEC เนี้ยคาดการณ์ว่า 5 เดือนที่เหลือเนี่ยนะครับน่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยเฉลี่ยเดือนละประมาณ1,200,000 คน 5 เดือนก็ประมาณ 6 ล้านคนพอดี ที่ผ่านมามาแล้ว 4 ล้าน เพราะฉะนั้นที่เหลือนะครับคาดการณ์ว่า 5 เดือนนี่จะมีนักท่องเที่ยวมาประมาณ 6 ล้านคนอ่ะ6ล้านคนตั้งเป้าเนี่ยแน่นอนครับท่านผู้ชม 10 ล้านคนเนี่ยได้แน่ นะครับนี่แหละครับก็ถือว่าปีนี้อ่ะตั้งเป้าไว้ก่อน 10 ล้าน ปีหน้านี้จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณอย่างแน่นอนนี่แหละครับท่านผู้ชมเรื่องการท่องเที่ยวประจวบเหมาะกับที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพประชุม APEC ด้านการท่องเที่ยวพอดีนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะแล้วก็ช่วงปลายปีเราก็พร้อมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับคณะผู้นำจากประเทศต่างๆในนะครับ APEC นี่แหละที่จะมาประชุมสุดยอดผู้นำกันที่ประเทศไทยของเรานะครับ